ไม่พี่ต้องตีมันไม่ใช่ให้มันตีเราต้องตีมัน
อ๋อเหรอ
เนี่ยที่วินอ่านอ่ะเราต้องตีมัน พี่ตีตัวเขียวก่อนตัวเขียวมันลดเอจิเนี่ยเอาแล้ว
เฮ้ยมังกรออก
ก่อนออกว่า มันเอิร์ธได้ด้วยนะมีดเนี่ย
เอาไว้ให้
เนี่ยมันเอิร์ธได้ด้วยลองดูดิ วันนี้รู้สึก QCT มั้ง
โดน
QCT มันข่งรับไปมั้งไม่รู้ดีป่ะ ขายไปอันหนึ่งอะ
เท
เนี่ยเอิร์ธได้ด้วยดูเห็นได้นะ
ได้ด้วย
โอ้โคตรแรง ไม่ดอกนะ
เฮ้ย
เอิร์ธดอกอะไร
เท่าไหร่นะ
10K มั้งเห็นมันรับที่ตลาด 15K หรือเปล่า ได้งั้นวินยังไม่ขายแล้วกันนะ ลองไปคุยกับพี่จิก่อนแล้วกัน
อะไรนะ
งั้นวินยัง
อะไรนะวิน
ไม่ตั้งขายแล้วกันพี่ลองไปคุยก่อนแล้วกัน เนี่ยอีกตัวหนึ่งพี่